โย่นี่ครับสวัสดีนะครับผมนะผมชื่อเอิร์ธนะครับวันนี้เราอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปนะครับนะก็ช่วงนี้คือถ่ายเขียนคลิปเกมไปเลยแต่คือไม่ค่อยถ่ายนอก vlog นะครับนะวันนี้ครับผมก็อยู่กับหน้าโต๊ะคอมแสนสุดที่จะไม่มีสักอย่างนะครับก็คีย์บอร์ดไมค์หู เมาส์แล้วก็มีรีโมทแอร์แล้วมีหน้าจอหนึ่งครับนะจะลืมไปนั่นก็คอมนะครับ <laughs> แล้วก็นะไม่มีคือผมไม่เคยใช้หูฟังนะผมใช้แต่ลำโพงในการอัดคลิปนะครับผมคือใส่หูฟังเจ็บหูนะครับใครสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ได้ครับผมพวกอุปกรณ์หูฟังนะครับแม่เจ็บหูเหลือเกินก็ถามว่าไปไหนนี่ครับผม นี่เลย มันอยู่ตรงนี้หูฟังสุดอนาถไม่ใช่ ไปไปอันนี้อะไรหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ที่ผมใส่ไปแล้วในคอมนี้ นะครับถือว่าจะได้เลยแต่วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรคือวันนี้ผมการมาทำคลิปทำอะไรเอ่ย ทำอะไรวะเออทำอะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเควันนี้ผมการมาถ่ายคลิปถ่ายทำไมนะครับผมคืออยู่กับการรีวิว item มันคือว่าอะไรอ่ะเป็น potato chip ช็อกโกแลตนะครับผมนะอันนี้มันมาจากไหนเนี่ย เออพอดีว่าญาติที่ญี่ปุ่นซื้อมาให้นะครับผมเป็นเอาง่ายๆว่าเลเคลือบช็อกโกแลตแต่นี่คือ white chocolate เนาะผมนะที่จริงมีสองอย่างจะมีของเจ้าเอ่อช็อกโกแลตกับเจ้า white chocolate นะผมผมได้ white chocolate มาถือว่าน่าอร่อยนะ วิธีการนะผมก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคีย์บอร์ดก่อนโอ้โหโคตรหนักเลยโอ้ยหนักจริง สีเขียวอือเดี๋ยวขอย้ายมาก่อนเอ๊นะฮะ ส่วนวิธีการแกะก็นะครับเดี๋ยวก็แกะนี่ว่ะ เออมีคนแกะต้องมีคนขโมยกินเลย ข้างในครับเดี๋ยว โอเค ข้างในครับจะมีพวกไอ้โลโก้ยิบยิบไอ้ไอ้โลโก้ญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อคิมัสนี่เอ่ออ่าไอ้ ไอ้โซราโออีเดสนะทุยไม่ใช่ โอเคข้างในก็จะเป็นขนมนะครับจะเป็นถุงนี่เลย ใครแกะเปล่าเอ่ยโอเคมีคนแกะกินแล้วอย่าให้รู้ว่าใครแกะกิน น่าจะเป็น my father ถูกนะเมื่อเราเอาแบบ เฮ้ยโอ้โหเป็นก้อนเลย <laughs> เป็นก้อนเลยอันนี้ผมแช่ตู้เย็นไว้นะผมเนี่ยหน้าตาก็ประมาณเนี้ยมันเป็นแบบ ก็มันฝรั่งอ่ะก็คือพวกเลนะเคลือบช็อกโกแลตเนี่ยนี่เป็นช็อกโกแลตเอ่อ white chocolate เนาะลองกินดิ อืม อืม อือหืออือหือ แม่งเอ้ย รสชาติอย่างเพีย คือคุณผู้ชมครับเคยกินไหม เลที่แบบยังไงรสชาติมันแบบเค็มๆแล้วแบบมาเจอกับช็อกโกแลตที่ว่ามันหวานมันๆอ่ะเออ มันอย่างนั้นเลยเว้ย <laughs> คือรสชาติแบบ ลึกล้ำมากเลยคือกินเข้าไปอ่ะ รสชาติมันเค็ม เค็มของรสจากเกลือแล้วก็มีช็อกโกแลตเข้ามาปนเปรี้ยวคือมันแบบมันหวานมันอ่ะมัน <laughs> ไม่รู้เข้าไหม อืมอืม อืม อืม ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่มันมันเกินไปอ่ะ มันเลี่ยนไปนะครับ อะไรเนี่ย ของแปลกญี่ปุ่น อืม แลดูจะอร่อยแต่มันก็ไม่อร่อยอ่ะ เอาแง่ชมนะผมแค่ไปคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อเลมาแล้วก็เอา ช็อกโกแลตเซเว่นเนี่ยมาละลายก็จบแล้วเอามากินนะเออแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ นะครับผมคลิปนี้ว่าผมสามนาทีผมแค่มา อะไรเนี่ยของอะไร <laughs> ไม่อร่อยเลยนะผมก็ฝากช่องผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีโฟกัสนะ นะครับผมก็เนี่ยบางคนแบบว่าโลโก้อะมันในมือถือเนี่ยมันไม่เต็มเว้ยแต่ในคอมผมนี่มีแบบว่าผมเนี่ยอ่า Skylaxy เนี่ยนั่งเล่นคอมอยู่เขียวสมชื่อเลยดูเขียวนี่แบบออร่านะครับถือใช้ได้อยู่ดินี่ ถือว่าเจ๋งนะแล้วนี่เป็น อีกมัสคอตตัวหนึ่งเป็นสกายจางของผมนะก็คืออ๋อนี่คือมีคนว่าระหว่าง Skylaxy กับสกายเนี่ยคืออะไร เอาไงผมคือ Skylaxy คือมัสคอตผู้ชายสกายจางคือมัสคอตผู้หญิงบางคนก็ไปคิดว่าเนี่ยสองคนนี้เป็นแฟนกันแน่ๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะแต่ผมคิดว่ามันแค่เป็นอีกโลกอีกมิติหนึ่งที่ว่าตัวผมเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับง่ายๆเลยแค่แหละนะครับผมนี่เป็นอะไรอ่ากำลังดูอนิเมะอยู่นะครับอืมถือว่าแจ่มนะน่ารักจังเลยคีย์บอร์ดสีชมพูน่ารักจังเลยนะฮะโอเคเอาว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะฮะรสชาติก็ <laughs> บอกเลยผมว่ากินเลปกติอร่อยเลยนะครับผม โอเคก็ช่วงนี้คลิปไม่มีลงก็ขอลาไปอย่างนี้ผมก็เอาว่าเจอติดตามซีรีส์เอาชีวิตรอดต่างๆติดตามได้นะครับผม เจอละบ๊ายบายผมรสชาติแบบ ไม่อร่อยเลย <laughs> ไม่อร่อยก็ยังให้กิน